ครับสวัสดีครับ ครับผมในคลิปนี้ก็มาเมืองเรื่อง อ่า การยกคลัตช์ของ นวรานะครับ ยกคลัตช์ของนวรา อาการแบบ คลัตช์มันลื่นนะครับ คลัตช์ลื่น ก็ ก็จะได้ให้เบิ่งโอ้ยบ่สำบายนะครับ อาการ บ่ดีปานใด นะครับ ช่วงนี้อากาศหนาว อ่าก็ ในการยก ยกคาดนะครับ เอาเกียร์ลงนะครับ ควรขอระวังนะครับผม ควรขอระวังก็มีอยู่ นะครับ เปิดไฟก่อนนะครับ อ่า ก็ เอาเกียร์ลงกะ เนี่ยนะครับ มันก็ต้องมีการถอดไล่ถอดเซ็นเซอร์นะครับ <coughs> ไล่ถอดเซ็นเซอร์ออก นะครับถ้าเกิดถ้าบ่ถอดเนี่ยเดี๋ยวเฮ็ดให้เซ็นเซอร์มันหักได้นะครับเซ็นเซอร์ก็โตหลายตังค์นะครับผมเซ็นเซอร์ ก็คือเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็เฮ็ดให้ อ่า การที่เฮ็ดให้เซ็นเซอร์หักหรือว่าห้ามบ่เบิ่งว่ามันนั่นห้ามประกอบขึ้นก็เฮ็ดให้รถสตาร์ทบ่ติดได้นะครับ ถ้าผมเดี๋ยวผมจะ เอาเข้าไปท้ายให้เบิ่งดีๆนะครับผม ครับผม ก็ได้ถอดหวก ข้าน ถอดข้านอ่ะข้านอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมเลยข้านถอดข้านถอดยางแล้ว นะครับข้านข้างนอก ขึ้นด้านนอกนะครับ อ่า ก่อนจะเอา เอาไอ้ นี่ลงกะ สั่นแรงหน่อยนะครับผม เคลียร์นอนนะครับนอนใต้ท้องรถนะครับ อ่า มันก็เลยการจับกล้องกับยังไง สั่นกลับไปกลับมาแนงนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนเขาเสียเกียร์ลงนะครับ เขาก็ถอดพวกสาย พวกเส้นเซอร์ทั้งหลายแหล่ออกนะครับ อ่าอันนี้มัน สวิตช์อ่าอันนี้มัน อ่านี่ยังก็ ไม่ความเร็วนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นของความเร็ว ไอ้พวกเกียร์ถอยสวิตช์เกียร์ ทั้งหลายแหล่นะครับ อ่าแล้วก็อย่าลืมอันเด็ดขาด ก่อนเอาเสียเกียร์ลงอย่าลืมนะครับ ถอดเซ็นเซอร์ ตัวนี้นะครับ โอ้ย โอ้ย ยากนะครับเนี่ย เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวซูมเข้าไป นี่ครับ เซนเซอร์ตัวนี้นะครับ เป็นเซนเซอร์เผาขบเวียงนะครับ เซนเซอร์เผาขบเวียง ก่อนเข้าถอดเอาเกียร์ลงเนี่ยถ้าว่าถอดเนี่ยมันสิไอ้พวกไอ้ ไอ้เกียร์เนี่ยมันสิไป สะเก็ดตัวนั้นแตกได้นะครับรุดได้นะครับ อ่าแต่ว่าเข้าเข้าเข้าดึงดึงอันนี้ออกนะครับ เพื่อว่าเข้าให้เข้าถอดออกไว้นะครับ เดี๋ยวมันจะหักแต่ว่าเข้าขยับขยับขยกนะครับ ครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอา ขั้นตอนต่อไปก็จะเอาเกียร์ลงนะครับ เฮ็ดผู้เดียวนะครับ อ่า ยกเกียร์ผู้เดียวนะครับ จะมือแดงหน่อย ยกเกียร์ผู้เดียว ยกคาดผู้เดียว ครับผม อ่ะ เดี๋ยวจะได้เอื้อน คนมาซอย ผู้หนึ่งเพื่อสิให้จับแม่แรงนะครับถ้า จับแม่แรงผู้เดียวอีกมันก็สิ โอ้ทรมานจะของเกินไปนะครับผม ไม่แรงเข้ามา ยกเลย ยกขึ้น ไม่แรงขึ้น พอพอ เอาเอาลง เดี๋ยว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  ไปได้ไหม ได้ไหม เออได้อยู่ ครับผม ผมก็ได้ ถอดเกียร์ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาเบิ่งภาพมาเบิ่งอ่า เรียงไฟวินกันนะครับ ไฟวินนี่ก็เป็นไฟวินสั้นเดียวนะครับ เป็นไฟวินสั้นเดียวอ่า ถ้าเป็นสั้นเดียวแล้วก็การซ่อมการอ่า ซ่อมเนี่ยก็สิ บ่ยุ่งยากนะครับพวกสองสั้นนี่มันก็สิบางทีมันก็มันสิเสียมักสิเสียนะครับสองสั้น อ่ามันจะได้เสียเงินบานปลายนะครับ อ่าอันนี้เป็นสั้นเดียวเท่ากับ โอเคครับไม่มีปัญหาครับก็ดี ก็ ก็ เฮ็ดให้เฮาเนี่ยบ่เสียตังการยกอาจสิ คือว่าเสียการการซ่อมแซมเนี่ยหน่อยลงบ่ล่ะไฟวินมันก็สิบ่มีการบ่มีการได้เปลี่ยนออกอ่า เต็มที่กับปาดปาดหนามันซื่อครับ ในตัวนี้ผมก็สิบ่ได้ปาดหนานะครับ พอเบิ่งแล้วมันเรียบอยู่นะครับ บ่เป็นร่องเห็นห้อยด่างๆก็คือมันไฟใหม่ซื่อนะครับ ไอ้ตรงนี้ผมก็สิบ่ได้ปาดถ้าให้ดีก็คือปาดนะครับแต่ว่าลูกค้าว่าบ่เป็นหยังนะครับขอโดนบนร่องก็บ่ บ่ต้องปาดนะครับอ่ารวมหมดแล้วก็โอเคครับบ่มีปัญหาครับบ่ได้ไปปาด อ่า ส่วนถ้าเป็น อ่าของน้ำวาลานะครับ ลูกปืนปลายเกียร์นะครับบ่มีนะครับ มันจะเป็นบูททองเหลืองนะครับบูททองเหลืองด้านในนะครับ อ่าแล้วก็จุดหนึ่งก็คือ ตัวนี้นะครับ อ่ามันจะมี เนี่ยเซ็นเซอร์อยู่เนี่ยที่ผมบอกให้ถอดออกนะครับ มันจะแท่งอยู่นี่นะครับ แท่งอยู่นี่มันจะฝังฝังอยู่ใน อ่าเกียร์นะครับ มันจะติดอยู่กับเกียร์ แต่ว่าที่เขาถอดเนี่ยเขาจะขยับเกียร์นั่นล่ะมันจะมาเกี่ยวกับตัวนี้นะครับเกี่ยวกับตัวนี้ เกี่ยวกับตัวนี้แล้วมันจะหัก เสียของเลยนะครับหลักพันนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนั้นเซ็นเซอร์ผ้าขอเวียงนะครับผมตัวนั้น เซ็นเซอร์ผ้าขอเวียง ถ้าเกิดหักมาเนี่ยโอ้เสียตังค์อีกนะครับ อ่า การถอดนี่ อันนี้ ก็คือว่าเข้าใจกันกะ เขาเอามาฝังมานี่นะครับก็เขาก็ต้องการซ่อมการอย่างเขาก็ต้องดูแลจากการดูแล อ่าเบื้องดีๆว่า อ่าเขาต้องไล่ถอดเมื่อนะครับ อ่ามันจังสิว่ามีของเสียหายนะครับ ครับผม อันนี้ก็เป็น เกียร์นะครับ ถ้าเบิ่งเกียร์กัน นะ อืม ก็ อุปกรณ์ ที่จะเปลี่ยนออกนะครับ ก็มีทั้งหมดกะ นะครับลูกปืนลูกปืนกด ลูกปืนกด นะครับลูกปืนกด อืม ลูกปืน นะครับแล้วก็แผ่น แผ่นคาดนะครับ ลองดูครับใส่แบบยังคุ้มครับ ผมไม่รู้ว่าใส่หรือว่าเลี่ยคาดเลี่ยคาดหนักๆหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ไม่แบบเกลี่ยมเลยนะครับ นะครับ ไม่แบบโอ้โห หาสิ่งดีบ่ได้เลยนะครับ นะครับ ใส่แบบโคตรคุ้มครับ ใส่คำว่าโคตรคุ้มเลยนะครับ อืม ก็ในจุดอื่นแล้วเบิ่งแล้วก็ ก็เอาของเก่าครับวันนี้เดี๋ยวถ้าจระบีอัดจระบีกันไปใส่นะครับ ส่วนอันนี้ก็ ใส่ของเก่าไปแล้วครับยังมันสึกหลายนะครับ ยังว่าถือว่า มันสึกหลายนะครับ มีเปลี่ยนกะมีสามอย่างนะครับ หวี อ่า อันนี้หวี หวีกดนะครับ หวีกด อ่า ส่วนการที่เฮาเนี่ยขับเนี่ยครับรถเนี่ยนะครับ ก็ ในส่วนหนึ่งนะครับ ที่บางคนที่ผมเห็นเห็นนะครับ มามาเทสรถบอกว่าออกรถเกียร์สองมันเป็นยังคือสั่น อ่ะเกียร์หนึ่งคือว่าสั่นเกียร์สองคือสั่น เอาก็ รถมันยกคาดไปใหม่หมดแล้วครับ อ่ะไปออกเกียร์สองแม่นบ่ครับมันอาจจะจับมันเต็มหน้าอ่ะอาจจะเต็มหน้าเลยมันเลยสั่นนะครับ แต่ผมบ่เข้าใจว่าเป็นหยังต้องออกเกียร์สองนะครับ รถมันมี รถมีเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สาม ไปออกเกียร์สอง อ่ะไปออกเกียร์สองแล้วรู้สึกว่ามันสั่น หนึ่งละการออกเกียร์สองนี่ทำก็คือให้เฮ็ดคือว่าเฮาต้องเลียคาดมาแล้วครับ เลียคาดต้องใส่พลังงานในเครื่องหลายขึ้นอ่าเฮาออกเกียร์หนึ่งนี่เป็นเรื่องเป็นออกเกียร์หนึ่งนี่มันสิออกแบบนิ่มๆได้นะครับเฮาก็สิบ่ได้แพ้กับหยังหลายนะครับออกเกียร์สองนี่มีแต่เรื่องมีแต่เรื่องมีแต่การใส่พลังสิ้นเปลืองหลายนะครับหนึ่งละเครื่องเฮาต้องเร่งเร่งหลายกว่าเก่าสองเฮาต้องเลียคาดมาแล้วครับ แล้วก็มันสิการ การอ่ากินน้ำมันเข้าไปอีกกินน้ำมันอีกเพราะเราต้องเร่งเครื่องมาแล้ว นี่แหละปัญหามัน ผมถามว่าเป็นหยังต้องออกเกียร์สองผมก็บ่เข้าใจคือกัน เป็นหยังต้องมักออกเกียร์สองกันนะครับ อ่ารถมันมีแค่รถมันมีแค่ไรอยู่แล้วหนึ่งสองสาม บ่แม่นว่าออกเกียร์หนึ่งแล้วมันว่าสิได้แล่นบ่แม่นว่าแล่นบ่เร็วนะครับ หนึ่งออกเกียร์หนึ่งปื๊ดออกเกียร์สองปื๊ด มันก็มันก็ตามสเต็ปเขาอยู่แล้วครับไม่จำเป็นต้องไปออกเกียร์สองนะครับผม <laughs> เกียร์สองเนี่ยเฮารถจอดอยู่กับที่ไปออกเกียร์สองนี่เพื่ออีหยังนะครับบ่เข้าใจคือกัน ครับมันก็สิเฮ็ดให้ เฮาเนี่ยเฮ็ดให้การเนี่ยการเลียคลัตช์เนี่ย อ่าคลัตช์เฮาเนี่ยมันอาจสิเบิดเร็วเพราะเฮาเลียคลัตช์บ่อยนะครับออกเกียร์สอง นะครับ อ่ารถมันมีแค่อ่ารถมันมีแค่บ่กี่เกียร์นะครับมันมันมันว่าแบบยี่สิบสี่เกียร์นะครับพอสิไปออกเกียร์สองเกียร์สามคือยังรถเทรลเลอร์รถพ่วงรถสิบล้อเขานะครับรถกระบะเขาไม่จำเป็นต้องไปออกเกียร์สองนะครับ สิเฮ็ดให้มัน กิน อ่าเฮ็ดให้เราเลียคลัตช์กินพลังงานหลายขึ้นมากเปล่าๆนะครับผม ครับผม ก็ในคลิปนี้ก็การ อ่าเลือกคลัตช์ลงมาเพื่อสิเปลี่ยนคลัตช์ใหม่นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับผม ถ้าเกิดเอ่อถูกใจจังไดก็กดยกบัวนะครับ แล้วก็ อ่ากดติดตามมานะครับผมจะได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ อ่าอ่าถ้าเดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิปจังตอนยกคลัตช์ขึ้นเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ คลิปถ้าเฮ็ดเลยมันสิยาวเกินไปนะครับผม ขอบคุณครับ